อือหือ
กันหนาวด้วยกันฝนด้วยเนาะ
โอ้เลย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 หลงไปกับเขาเลยใช่ไหมสีเนี่ย เนี่ยใช่ไหม
ไปกับเขาเลยสีเดียวกันกับเพื่อนเลยมาลุ้น
อืม
ขอกอดนะขอกอดนะ
นี่
ขอกอดนะ
ก็กันอืม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ มันแรงดีเนาะกระโดดสูงสูง
โอ้ยอาหลงอ่ะแรงเยอะ สู้ไม่ไหวหรอก พี่ยังสู้ไม่
แรงดีมากเลย
เฮ้ย
ไหวเลย
อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะ
อาหลง
วันนั้นน่ะ
ครับ
ไปกับผู้บ่าวเฉยเลยตุ้ยตุ้ยพ่อก็มัวแต่ทำรถ
เฮ้ย
ที่ไหนได้ลูกเดินมากับผู้บ่าวนู่นพากันไปหลังคลองหมด
ทางไหนล่ะ ผู้ว่าทางไหน
หน้าไหนดำนะไง
เหรอ
เออ
นินนินนินน้อยนี่เหรอ
เจ้านินน้อยใช่เขาถูกกันกับนินน้อย
โอ้นินน้อยนี่สุดยอดเลยไม่เข้านอนเข้าบ้าน
คนเก็บฟืนสวัสดีค่ะคุณสิริ
น้อยป้อสาว
นอนเลยนะ
ออนสวัสดีค่ะคนเก็บฟืนดันดัน
นินน้อยกับป้อสาวเก่ง
อืมเขาก็ไม่
หนึ่งร้อยไลค์นะคะ
เอาใส่ไว้ลูกใส่ไว้อย่าถอด
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้อย่างนี้เลยมันหนาว
มะนาวมะนาวเดี๋ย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 ว
นินน้อยไม่เข้าบ้านนอนเลยบางทีพี่แม่บ้านบอก
มันไม่คุ้นนะฮะมันไม่
อืม
มันไม่ได้ใส่เสื้อนานแล้วไง
ไปหาเพื่อน พี่ดำงงพี่ดำงง
มาดูเงียบๆดันหนึ่งร้อยไลค์นะคะขอบคุณ
เอาพี่ดำงง
ก็นะครับก็เป็น
ค่ะขอบคุณนะ
อหย่างวะ
บรรยากาศณตอนนี้นะครับ
อะไรนะคะ
คือมีอย่างวะนี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่าย
อืม
พอใส่เสื้อให้ก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึง
สำรวจว่าไงนะปฏิ
อหย่างวะมันคือเป็นแนวนี้วะไม่เคยมีมาก่อนเลย
สำรวจแนวปฏิ เอาเอาเริ่มคุ้นแล้ว
นี่นะคะคุณประภาดา
เริ่มชินแล้วเริ่มคุ้นแล้ว
สวัสดีค่ะ แอดเฟื่อง สวัสดีนะคะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตใส่หมวกเพราะว่า
เอา
อ่านะครับ
ฝนรินๆนะคะ
เอาก็สวยแต่ละหึ คืองามแต่ว่ามีสะท้อนแสงพร้อม
อาหลง
ใส่กลางคืนนี่สะท้อนเสียงเนาะรถจะได้ไม่ชนเนาะ
เออเอากัด
ว้าเอากัดแล้ว
ถอดพ่อถอดเอาถอดพ่อถอด
<laughs>
อ้าว
เอาถอดพ่อถอดเอาถอดพ่อถอด
มันถอดไม่ได้หลง
มันจะกัดขาดไหมล่ะ อาหลง
<laughs> เป็นสีดำกับเขาบ้างลูกเขาดำสองตัวแล้ว
ใช่ จะได้กลมกลืนกับเขา
ดูดูดู
เออ
นี่นะครับ
ดูมันดูมัน
เออ
นี่นะอ้าวอ้าว
มันเขี้ยวนะครับนี่นะครับพ่อใส่เสื้อให้ก็ไม่เอานะครับ
เนี่ยนะคะ อาหลงก็
จะถอดออกอย่างเดียวเลย
เอาดูดู
เป็นน้องหมาที่แบบเพรียวมากเลยนะคะเพรียว
นะครับ นะครับนี่นะครับดูนะครับจะถอดออกอย่างเดียวเลยนะครับ
เปรียวเขาเรียกเปรียวเนาะแบบ
พ่อใส่เสื้อให้แล้วนะ ไม่เป็นไงครับใส่เสื้อให้
คือจะวิ่งเร็วมากนะคะ
เอา
ลูกสาวแล้วเป็นไงบ้างครับพี่นาย
เขาจะรุ่นเดียวกันกับเขา
ดูดิ
นะครับ
มีน้องนินน้อยนะคะ น้องหมานะคะนินน้อยพ่อบ่าวหอมนะคะแล้วก็
เออพี่นายครับเอ่อลูกสาวจะถอดเสื้อทำไงดีครับเนี่ย
จะเปรี้ยวนะคะเนาะ
รอดูมันจะถอดหรือเปล่าหรือมันยังไง
แล้วก็อาหลงแล้วก็อ่าเจ้าหมันโถเนาะจะ
นี่นะครับโอ้
หลง
อยู่ในรุ่นเดียวกัน
มันหนาวลูก
อืม
ลูกสาวไม่ฟังแล้วครับ ลูกสาวดื้อครับ จะถอดเสื้อทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ ลูกหนูจะไม่ใส่เสื้อนะครับนี่นะครับ <laughs> หนูไม่ใส่หนูไม่ใส่นะครับหนูไม่ยอมใส่
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอม ดูเขาจะอ้อน
เอาละเริ่มละ
พ่อถอดให้หนู
พ่อก็เอาเอา
เอาละ
นะครับ
เอา
สิ
นี่นะครับนี่นะครับ
เท้าช่วยแล้วเอา
พ่อ
เอากดขาออกเออฉลาดเนาะ
พ่อพ่อ พ่อไม่รักหนู
ฉลาดมากเลยอ่ะ
ขา
ดูดิ
ดูดูจังลังจะงอขา อ่ะกำลังจะงอขานะกำลังจะถอดเสื้อเองนะคะ
อ่ะเอาเอาเอา
เอาเอาเอาดู
อืม เอา เสร็จเลย เสร็จเลย
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จเลยอาหลง
นี่นะครับ
อย่ากัดโลกมันขาด
นี่นะครับพ่อใส่เสื้อให้แล้วพ่อไหนใส่เสื้อให้แล้วหลงนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะดูโฆษณาทุกไอดีขอบพระคุณค่ะนะคะ
ดูนะครับ
คนสร้างเอ่อคนสร้างฝันดันดันหนึ่งร้อยไลค์ขอบพระคุณนะคะ
นี่นะครับ สรุปแล้ว ได้ป่ะนะครับอ๋อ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 
เอาเอา
อ๋ออ๋อ
โอ้ยผู้สาวน้อยเอ้ยมีสาวอยู่ตัวเดียว กับพี่ดำพี่ดำก็เป็นแม่แล้ว
นี่นะคะ
อ๋อนะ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 
อ้าวอ้าว อ้าว
อือหือ
นินน้อยไหมละ
นินน้อยมาแล้วผู้บ่าวมาแล้ว นี่มอมมากเลยลูกนี่ไปนอนที่ไหนมานี่มอมมากเลย
อารมณ์โอ้คงไม่ได้ใส่เลย เอฟ ซี ดูแล้วอ่ะปล่อยหนาวไปงั้นอ่ะ
นะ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 
กำลังจะเอาขาถอด โอ้โห เก่งมากเลยเอาเอากำลัง
อ๋อ
เอาละ
จะหลุดนะคะ
แอบดูที่ริม
เอาละดูดิ
ใกล้จะหลุดแล้วนะคะ
ฝั่งนะคะ
หลุดนะมาลุ้น
ริมอะไรนะคะริม
จะหลุดแล้ว
กันนะครับว่าหลุดหรือ
บึงเหรอคะ
นะคะสวัสดีค่ะแม่
เปล่า
ริมบึงเหรอคะ
นมเปรี้ยวสวัสดีค่ะคุณเอสแม่การค่ะ
ดันดันหนึ่งร้อยไลค์นะคะ
สวัสดีนะคะ
นี่นะคะ ดูดูอาหลงนะคะดูอาหลง
ขอบคุณนะคะที่เรามารับชม อ่า มาดูน้องมาน่ารักนะคะแห่งบ้านกกอกนะคะ
นี่นะคะ
ตอนนี้อาลงได้เสื้อใหม่นะคะ
นี่นะครับ
โอ้หนึ่งร้อยไลค์แล้วนะคะขอบคุณนะคะ
เป็นชุดนักสืบ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับก็เป็น
ชุดนักสืบ
โอ้ยเดี๋ยวแอด
บรรยากาศ
ดู
ขอ
ณตอน
นี่มันไม่
ไอหน่อย
นี้นะครับ
เป็นนักสืบแล้วน่ะ
เด้อได้จังคืมทำกับข้าว
ชุด
โอ้
ตัวชุดนักสืบอ่า
ย อุตส่าห์ว่าจะใส่ให้กันหนาวซะหน่อยเห็นมันนอนขดอยู่
เห็นนอนขดขดอ
โอ้ยออสทำ
คลิ
ืม
กับข้าวอะไรหอม
ปนี้นะก็
น้องนิ
หอม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
นก็มาให้ นินก็มาลุ้นนะคะ
จ้าทำกับข้าวอะไรหอมมากเลยอ่ะ
ในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ
พี่สำลัก
อืม
ครับ
สำลักสิ
นินก็ลุ้น อ่านินน้อยนินน้อยเปรี้ยวไปไหนลูก
อาหลงคงไม่ชอบ
นะครับในที่สุดนะครับ
นินน้อย
อาจจะ
พ่อก็ต้อ
กับนมเปรี้ยวไหม
รำคาญก็ไม่ต้องใส่ให้เขา
งมา
นินน้อยนมเปรี้ยวไปไหน เล่นอยู่ด้วยกัน
นี่
ถอดถอดออกนะครับนี่นะครับนะครับ
แล้วนมเปรี้ยวไปไหนครับ
นะครับนี่นะครับ
อ่ะอ่ะดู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 
เฮ้ยอารมณ์ไม่สบายต้องปั๊มหัวใจด่วน
ดู ดูความน่า
นี่นะครับ
คุณ
มามามาเดี๋ยวพ่อถอดให้มา
นิทัศน์นะคะสวัสดีนะคะ คุณอ้วนสุดสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นะครับในที่สุดนะครับพ่อต้องถอดเสื้อให้เจ้าหลงแล้วนะครับ
อ้าวถอดแล
ถอด้แล้ว
ถอด
วเห็น
นะครับ
แล้วครับ
ไหมอ้าวนั่น
ถอดแล้วนะ
ถอดแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ครับนะครับครับ
อือหือ
เออถอดแล้วก็โกรธพ่อเลยอย่าเอามาใส่
เออ เออ
อย่าเอามาใส่ให้ค่อย
เออ
อย่าเอามาใส่ให้ค่อย
เอาเอาเอา
นี่นะครับอ๋อ นี่นะครับ
นั่นเห็นไหม
โดดเก่งเก่งโดดสูงมากเลย
ก็เป็น
สุดยอดเลยน่ะอาหลงนี่ อืม
เฮ้ยให้ใส่เสื้อดีๆก็ไม่ยอมใส่
เห็นไหม คือแบบ คือต้องเอาชนะพ่อให้ได้ เอาเอาเอา
นี่นะครับนี่
เอาเอา
เอาอ่ะ
นะครับ
เอาเห็นผู้เบาแล้วไปนิน
นี่ต้องเอาชนะพ่อให้ได้เลยอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
คลิปนี้นะ
เนี่ยนี่
สวัสดีคร
ครับก็
นี่นะคะ
ับ
อ่า สุดท้ายก็
เอ่อขอจบไว้แต่เพียงเท่า
นี่นะคะ
สงบแล้วนะคะ
นี้นะครับก็
นี่นะคะ
มาจับจุ๊บจุ๊บผู้บ่าวแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่นะคะ
นะคะ
กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงครับ
นี่นะคะ คุณอ้วนสุดนะคะ
น้องอาหลงทำเป็นหนาว
สวัสดีครับ
โอ้ยที่แท้ไม่หนาวเลยนะครับ
นี่เห็นไหม นั่น
เอา
จิ้ว <laughs> จิ้ว
นินน้อยครับนินน้อยเปรี้ยวไปไหนครับหืม
จิ้วนินน้อยจะสู้ไม่ได้ นี่นะคะ
นินน้อยเปรี้ยวไปไหนลูกนินน้อยมองมากเลย
เนาะเป็นความน่ารักน่ารักของน้องหมานะคะเนาะอยู่ที่นี่ก็ได้เห็นน้องหมาอันนี้อาหลงก็เป็นน้องหมาของแอดไนนะคะเนาะ นินน้อยนี่ก็เป็นของอ่าพ่อบ่าวหอมนะคะ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
นี่นะคะ
เราอาหลงนะคะอาหลงมาเรามาดูอาหลงใส่เสื้อนะคะกันหนาว
นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์
กันฝนไม่ได้กันอะไรสักอย่างเลยนะคะอะไรก็เอาหลงไม่อยู่ค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ